สวัสดีครับทุกคน ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะเอา deck ที่แบบเป็นของ Abysscraft มาแนะนำกันนะครับ ซึ่ง Abysscraft ตอนนี้มันมีถึง3 list เลยเนาะเป็น 3 สไตล์เลยแบบเป็น Control Mid Range Aggro นะครับ เพราะงั้นผมจะ ขอทำแยกเป็น 3 คลิปแล้วกัน เพราะว่าถ้าเอามารวมกันแบบมารวม3นี้ในคลิปเดียวเนี่ย คลิปน่าจะแบบประมาณ 40 นาทีได้นะครับ รวมผมอธิบายรวม gameplay รวมอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะงั้นก็เดี๋ยวจะทำแยกนะครับ ก็คลิปแรกนี้นะครับจะเป็น aggro เลยก็คือเรียงมาเลยเป็น aggro mid range control เดี๋ยวทำให้เรียงตามวันไปเลยนะครับ ก็จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Shadowverse Worlds Beyond เนี่ยสามารถไปเติมกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน YADA Game Center เติมผ่าน Cygame ID ราคาประหยัดปลอดภัย 100%สามารถทักไปที่เพจ YADA Game Center หรือว่าจะเป็นในไลน์แอด YADA Game Center ได้เลย ถ้ามีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ยก็ฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น Abysscraft ที่เป็น Aggro นะครับ เอาจริงราคาถือว่าถูกไหมเนี่ย Legend มันใส่4ใบอ่ะ ผมว่า4ใบ Legend deck หนึ่ง Legend 4ใบในเกมนี้น่าจะประมาณสัก20,000กว่าไวเอลนะครับ ก็ไม่แพงมากแล้วกันเรียกว่าเป็น deck aggro ที่ไม่แพงมากนะครับ ก็สายฟรีอาจจะเล่นได้ด้วยนะ deck นี้นะครับ ถ้าคุณแบบได้พวกไอตัวพวกนี้มาแบบเมดูซ่าอาราเกวีอะไรพวกนี้นะครับ คือ Legend มันใส่แค่นี้แหละนะครับ deck ก็เป็น deck บุกเลยนะครับ ส่วนวิธีเล่นเนี่ย deck เนี้ยผมมองว่ามันเข้าใจแบบง่ายๆเลย คือมันเป็น aggro อะถ้าคุณเคยลองเล่นแบบพวก Face Dragon มาอะไรเงี้ยก็คือมันเล่นคล้ายๆกันเลยครับ เน้นตีหน้า นะ แล้วก็อย่างหนึ่งข้อดีของ Abysscraft ที่ทำไมมันถึงน่าเล่นเป็น deck aggro และทำไมผมมองว่า aggro มันเนี่ย น่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า aggro อันอื่น เพราะว่า Abysscraft เนี่ยเป็นคลาสที่มีการ์ดยิงหน้าเยอะมาก เราจะสังเกตว่าคลาสอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีการ์ดยิงหน้าเท่าไหร่นะครับ อย่าง Face Dragon เนี่ยมีแค่ไอตัวฉลาม drop 8เองที่มันยิงหน้าได้นะยิงหน้า 6 แถมทั้ง 8 mana นะครับ ส่วน aggro class อื่นเนี่ยก็แบบไม่มีอะไรอย่าง Swordcraft เนี่ยไปยิงหน้าไม่มีเลยถูกไหมครับ มันต้องแบบต้องรอเอามอนลงไป storm เอามอนลงไปตี เอามอนลงไป super evo อะไรอย่างนี้อย่างเดียว มันทำให้ ในบางครั้งถ้าคุณติดวอร์ดเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้แบบบางครั้งแบบโอ้โหเอา bird จะลงมาฟันละติดวอร์ด แพ้เลยนะครับ แต่ว่าอย่างลิสอย่าง Abysscraft เนี่ยมันจะมีใบยิงอยู่นะครับอะไรเดี๋ยวผมเรียกให้ดูทีละใบเลยนะครับ ก็ใบนี้นะครับ ใบนี้ยิงหน้า 3 เราเจ็บ 2 นะครับ ก็คือเป็น2 mana 2 mana ที่ยิงหน้า 3 ได้นะครับ แล้วก็ใบนี้จะทำให้Bat ของคุณเนี่ยมี storm ซึ่ง ตัวนี้ลงมาจะ summon Bat เท่ากับว่า3 mana 1 1 ลงมาคุณได้1 damage เลยนะครับ จาก Bat ตรงนี้ และมันสามารถเล่น combo คู่กันกับใบนี้ได้ด้วยนะ คุณลงใบนี้ก่อนนะครับ แล้วคุณก็เล่นใบนี้ summon 2 Bat ก็คือคุณจะมี Bat ที่แบบเอามาตีหน้าอีกฝั่งได้นั่นเอง แล้วก็ใบนี้ก็เก่งนะครับ ใบนี้มันสามารถลงเซตไว้ได้เพราะว่ามันเป็น amulet ก็คือใบนี้คือ2 damage เหมือนกันนะครับ เป็น ghost 2 damage แล้วบางครั้งเราจะเอามาเล่นกับ Evo Super Evo ก็ได้ damage เพิ่มไปอีกตามที่เรา Evo นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เก่ง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันได้ Necromancy 4เนี่ย มันจะได้ Storm ก็คือลงมา2 mana 2 damage นะครับ ก็เอามาเล่นคู่กับ Evo ได้ หรือว่าจะเอามาเล่น ต้องบอกว่าอย่างใบเนี้ยบางครั้งมันจะแบบมีลงมาลงมาแล้วก็ Super Evo แล้วก็เล่นคู่กับใบนี้ก็ได้เพื่อแบบเผื่อคุณติด taunt คือคุณจ่ายแค่3 mana บวก Super Evo เนี่ยคุณแก้ taunt ได้นะแล้วคุณได้ damage เข้าหน้าอีก5นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนใบนี้ใบนี้ก็เป็น drop 2ที่เรียกว่าเก่งแล้วกัน แต่ว่าลงมาก็เจ็บหน้านิดนึงนะครับ ลงมาก็โดน3 damage เข้าหน้า Evo ก็ heal มันจะใช้ได้ในกรณีที่แบบบางครั้งเราต้องการบางครั้งเราแบบ บางต้องบอกว่ามันเป็นตัว drop 2ที่เก่ง และบางครั้งเราต้องการ heal ใบนี้อาจจะพอช่วยเราได้บ้างในบางจังหวะนะครับ ส่วนใบนี้ก็3 mana 4 3คือมันเป็น curve อะมัน2 3เป็น curve ที่เก่งมากๆ3 3 4 3นะครับ ถ้ามันรอดไปมันก็จะทำ damage เข้าหน้าเยอะนั่นเองนะ แล้วก็ใบนี้ใบนี้คือโคตรที่สุดแล้วของ drop 3พยายาม keep ใบนี้นะครับ พยายามหาใบนี้ให้ได้ใน turn 3มันจะเก่งมากๆ เพราะใบนี้มันคือเขาดาว4แล้วก็ at the end of your turn deal 1 damage to boss leader เลยนะครับ ก็คือ deal 1 damage to leader 2ฝั่งเลยนะครับ ตอนจบ turn และมันอยู่4 turn เท่ากับว่าใบนี้ใบเดียวเท่ากับ4 damage เลยนะครับ4 damage ที่ไม่รวมมอนตัวนี้ที่ฝั่งต้องมา trade เคลียร์อะไรอีก ก็คือได้4 damage ละ แค่ว่าต้องรอ4 turn แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่า deck เนี้ยมันจะจบประมาณ turn 6 turn 7ประมาณ6ถึง8อ่ะ เป็น turn ที่มันจะจบเกมอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็มันจะได้4 damage ตอนช่วงประมาณ turn 7นั่นแหละนะ ส่วนใบนี้ใบนี้ก็ลงไปมันเก่งนะ stat มันเก่ง 4 3 5 เลือดมันเยอะนะครับ แล้วก็ลงไปเนี่ยมันเป็น taunt ด้วยเอาเป็นวอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็ได้การ์ด2ใบขึ้นมือ Ghost กับ Bat ก็คืออย่าง Ghost เนี่ยก็คือเป็น Storm นะครับ1 mana 1 1 Storm ส่วน Bat เนี่ยก็เป็น1 mana 1 1ที่มี drain นะครับเผื่อบางครั้งต้องการดูดเลือดคืนมาบ้าง เพราะว่าเราเสียเลือดไปเยอะจากการลงการ์ดนะครับ คือการ์ดเรามันกินเลือดเราแหละนะครับ แล้วก็จะมีใบนี้ ใบนี้ก็เป็นใบที่เก่งมาก ๆ เพราะว่ามันทั้งเคลียร์บอร์ดอีกฝั่งได้นะ มัน deal 7 split นะครับ ซึ่ง7 split เนี่ย มันคือการที่เรียงจากขวาไปซ้ายนะครับ แบบถ้าตัวขวามีเลือด 6 ตัวซ้ายมีเลือด 2 มันจะเข้าตัวขวา 6 นะครับ แล้วก็เข้าตัวซ้ายแล้วเข้าตัวซ้ายของตัวด้านขวาเนี่ยอีก 1 ตัวนะครับ คือมันจะเรียงไปจากขวาไปซ้ายเรื่อยๆนะครับ7 damage แล้วก็ถ้าคุณ EVO เนี่ยคุณจะได้อีก3 damage เข้าหน้า ซึ่งทั้งสองฝั่งนะ แต่ว่าก็ได้3 damage นะครับ ส่วนเมดูซ่าอันนี้ใส่มาเผื่อเคลียร์นะครับ แล้วก็เผื่อ super evo เพราะว่าเมดูซ่า1ตัวมีค่าเท่ากับ3 damage ถ้าอีกฝั่งมีบอร์ด3ตัวนะครับ คืออันนี้เผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้ อาจจะคิดว่า เอ้ย mechanic นี้เนี่ย ถ้าเรา super evo ไปเนี่ย มันจะได้1 damage หรือเปล่า ได้นะครับ คุณ super evo เมดูซ่าแล้วคุณฆ่ามอน3ตัวก็คือเด้งตัว1 damage นะ เป็น3 damage นะครับ ส่วนใบนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ มันคือ6 mana 3/6 ที่มี Bane คือเอาไว้แก้ตัวใหญ่ได้ด้วย และเอาไว้ตีหน้าได้เพราะมันมี Storm นะครับ ก็จะประมาณนี้ deck มันแบบมัน deck มันไม่ได้เข้าใจยากมันคือแบบลงมอนลงมอนอีกลงมอนอีกฝั่งเคลียร์ไม่ได้ เรามีแอบ Storm ไปบ้าง Storm ยิงหน้า Storm ยิงหน้า อะไรแบบนี้นะครับ คือมันอารมณ์แบบ deck burn อ่ะมันคือแบบ burn เรื่อยอีกฝั่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าอีกฝั่งแบบเคลียร์ไม่ได้จังหวะหนึ่งแล้วก็มี damage เข้าหน้าแอบแซบไปเรื่อยๆแล้วก็ยิงหน้าเขาต่อประมาณนี้นะครับ ก็ผมมี gameplay มาให้ดูกันด้วยของ deck นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับ ส่วน list นี้จะเป็น aggro นะครับเจอ Forest อีกแล้ว เป็น Abysscraft แบบ aggro นะอันนี้ คือ aggro เนี่ยผมว่ามันแรงอยู่นะ คือถ้าเอาเทียบกันความเป็น aggro ต้องบอกว่า aggro มันง่ายด้วยแหละ มันคือตีหน้าอย่างเดียว มันไม่ต้องไปสนอะไรเลยนะครับ drop 1 drop 2 drop 3 on curve เล่นก่อน เล่นก่อนเนี่ยผมว่า ที่จริงใบนี้เก็บได้อยู่นะ คือด้วยความที่เราเป็น deck aggro อ่ะ เราคงไม่ได้จั่วแบบ drop สูงๆ จนเล่นไม่ได้แบบอยู่แล้ว แล้วมีเวลาตั้ง3 turn นะครับ ก่อนถึง turn 4ผมว่าเราน่าจะจั่วไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เอาเผื่อไว้เคลียร์ forest ดีกว่านะ เก็บแบบนี้แล้วกัน ลงไปเลย
忘れられない夜にしちゃう？
<coughs> drop 3อันนี้ดีมากนะ พยายามเก็บนะครับ on curve เลย เพราะว่ายิ่งเราติดไวแล้วยิ่งทำ damage ใส่เขาได้ไวนะครับ ผมเอานี้ทิ้งไปก่อน
お金が私を呼んでるの。
โอ้ได้นี้อีกใบนึง <coughs> อย่างเงี้ยเราก็มีเล่นละ turn 3 turn 4 turn 5
またいたずらしたの？
その妄執を晒せ。
ずっと見てるよ。私のお金。
เพราะว่ามี fairy มา trade ตรงนี้เราอยู่แล้ว เพราะงั้น
私の
เรา damage เข้าหน้าดีกว่า เล่นแบบ aggro นะครับ
許してあげる。
โอ้ ใส่ใบนี้มา โอเค
毎度あり。この夜を分け合って敵なんだ。
痛いな。
敵なの。
ตีเลย ให้เขาอีโวมา เราขอ damage เลยเพราะว่า turn หน้าเรามีตัวนี้อยู่แล้ว ผมมีอีกใบ
何して遊ぶ？
โอเค top deck ตรงนี้เราอีโวไปเลยด้วยนะครับ ผมอีโวเพื่อ3 damage เลยตรงนี้นะ ก็โดนไปจุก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 ครับเหลือ10ละ เรามีอันนี้3 damage อันนี้3 damage เรามี6 damage ขาด4เขาต้องโดนอันนี้2 damage น่าต้องลงอะไรมา rush แล้วก็อีโว trade ผมนะ ถ้าตัวนี้รอดนี่คือเขาแพ้เลย <coughs> มีตัวนี้เลือด1แล้ว trade อย่างนี้ไม่น่าอีโวปะขออีโวด้วยจะเอาบอร์ด โอเคครับ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ มีอีกครับ จัดให้ไม่หยุดอยู่แล้วครับ ไม่เคยขาด เอาไปอีกครับ เอาไปครับ <coughs> ต้องบอกว่าข้อดีของ Abysscraft ที่มันเป็น aggro เนี่ย มันคือการที่ มันมี damage แบบเด้งเข้าหน้าเยอะนะครับ damage มาเด้งเข้าหน้าเยอะมากเลย คือบางครั้งอ่ะต้องบอกว่า aggro อย่างถ้าเป็น Face Dragon อะไรเงี้ยมันจะมีติด taunt มีติดอะไรพวกนี้เนาะแบบโดน taunt ตีไม่ได้ใบยิงไม่มีแต่ว่าอย่างเงี้ย คือแค่เรากด evo เนี่ย3 damage เด้งเข้าหน้าแล้วเราติดอันนี้ damage เขาก็โดนเรื่อยๆนะครับ4 turn เนี่ยก็คือ4 damage นะเยอะมากนะครับ แล้วก็ใบนี้เป็นใบยิงหน้าอีก3 damage มันมีใบยิงค่อนข้างเยอะอ่ะมันเลยเป็นจุดเก่งของ aggro ของสายนี้แล้วกัน เพราะสายอื่น aggro สายอื่นจะเป็น aggro ที่แบบลงมอนไปต้องตีหน้าให้ได้ประมาณนั้น ไม่ค่อยมีใบยิงหน้า ไม่มีเลยดีกว่ามั้ง
何して遊ぶ？
aggro สายอื่นใบยิงหน้าน้อยมากแบบ Dragon Craft ก็แบบมีแต่แบบต้อง drop 8เลยที่ยิง6นะครับ ก็คือข้อดีแล้วกันเรียกว่าเป็นข้อดีของ Abysscraft ตอนนี้แล้วกันนะครับใบยิงหน้ามันเยอะ ทำให้เล่น aggro ได้เก่ง
また遊ぼう。
โอเคเขาแบบใช้ความพยายามในการเคลียร์เรา ใช้ความพยายามจะจัดในการเคลียร์บอร์ดเรานะครับ อันนี้
何して遊ぶ？何して遊ぶ？いきますよ。
เฮ้ยเยอะไปน้อง
2、1。
อ้าว top deck ไง Top deck ครับ หรือจริงๆอ่ะเราก็ lethal ป่ะอันเนี้ยด้วยการที่บวก33มัน lethal เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรา top deck ไงเล่นไป top deck ดีกว่า เท่กว่า แบบนี้
ちゃうんだから。
แรงไหม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ deck Abyss Aggro นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น Abyss ที่เป็นแบบ Mid Range นะครับ ก็ยังไงก็ฝากรอรับชมกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ